สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ การที่เราจะทำให้ลูกโยโย่แบบเนี้ย unresponsive สามารถกระตุกกลับขึ้นมือได้ยังไงนะครับผมปกติเราจะ blind กันแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าลูก unresponsive เนี่ยมันกระตุกไม่ขึ้นครับ เป็นโยโย่สมัยใหม่ครับ เราจะต้องทำการ blind แบบนี้ แต่บางคนนะครับอยากซื้อโยโย่แบบนี้ไป unresponsive แต่อยากให้มันกระตุกขึ้นเหมือนพวกโยโย่ old school ทำยังไงนะครับ เชือกปกติเราจะคล้องไปแค่หนึ่งทบใช่ไหมครับผมถ้าเราอยากให้มันกระตุกขึ้นนะครับ เราทบเชือกเพิ่มเข้าไปครับ ในลักษณะแบบนี้คล้องโยโย่เข้าไปแบบปกตินะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับให้ทำการบิดนะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปใหม่แบบนี้ครับอาจจะเพิ่มเชือกขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันจะทบไปเรื่อยๆนะบิดแบบนี้นะครับคล้องเข้าไป บิดแบบนี้คล้องเข้าไป บิดแบบนี้แล้วก็คล้องเข้าไป เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเชือกของเราเนี่ยมันพันตัวแกนลูกปืนหมดเลยนะครับแทบไม่เหลือพื้นที่อะไรเลยเรามาดูว่ามันจะกระตุกขึ้นไหม นี่ฟรีได้กระตุกขึ้นได้แล้วเห็นไหมครับฟรีแล้วกระตุกขึ้นได้ ทีนี้ครับนี่ครับก็เป็นวิธีที่เราจะทำให้โยโย่ unresponsive นะครับสามารถกระตุกกลับเข้ามือได้ แต่ว่ามันมีข้อเสียนะครับก็คือปกติเวลาเราเล่นนะเราจะไม่ทำกันแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาเราเล่นท่าต่างๆ เนี่ยอะไรที่เราอยากจะเหวี่ยงเชือกหรือว่าจะโดดลูกมันขึ้นมาเนี่ย ลูกมันจะดีดกลับครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็คือให้เล่นเป็นพวกท่า basic ธรรมดานะครับ ก็คือพวกปาละรับฟรีเฉยๆ ถ้าเอามาเล่นพวกท่าเข้าเชือกเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเห็นไหมมันจะดีดกลับแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้ฟาดหน้าฟาดคางได้นะครับแล้วก็เป็นเทคนิคการทำให้ลูกโยโย่ unresponsive กระตุกกลับเข้ามือได้ครับ